เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศวันนี้วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีฝนตกและอาจจะมีกระแสลมแรงบ้างในส่วนของภาคตะวันออกเราแต่ที่เขาเตือนหนักๆนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนก็เตือนไว้เรื่องของการระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับเพราะว่าภาวะโลกร้อนทำให้เกิดอากาศแปรปรวนความเสียหายนั้นเกิดขึ้นมากทีเดียวโดยเฉพาะสิ่งที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเรื่องของปริมาณผลผลิตทุเรียนซึ่งความจริงกับ ที่เห็นณเวลานี้ไม่ได้มากมายดังที่ได้มีการคาดการไว้ มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากกรณีที่เราได้ทราบกันแล้วว่าการส่งออกทุเรียนนั้นมีปัญหามากมายทีเดียวเกี่ยวกับระเบียบขั้นตอนที่ทางประเทศจีนกำหนดและก็มีเรื่องถึงสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งในส่วนของสารชุบสี บี วาย ทู หรือว่าเป็นตัวสารที่เป็นโลหะเป็นแคดเมียมรวมถึงสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างดังนั้นครับเครือข่ายชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีก็ได้ร่วมกับบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดนะครับจัดการประชุมในเรื่องของหัวข้อการใช้สารกำจัดศัตรูพืชให้ถูกต้องในทุเรียนเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะประเด็นที่เน้นก็คือแคดเมียม บี วาย ทู และสารเคมีที่ทำให้เกิดคราบในวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม ที่ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมมณีจันทร์ จันทบุรีเรา โดยการจัดประชุมครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาในการประชุมเราก็จะมีในส่วนของอาหาร และเครื่องดื่มในการรับประทานพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับเนื่องจากเรามีการจำกัดก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนั้นสำรองที่นั่งแจ้งได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่พี่น้องเกษตรกรใช้บริการอยู่จะโดยการไปติดต่อหรือจะโดยโทรศัพท์อย่างไรก็ตามสะดวกนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะติดต่อกับชัยพฤกษ์ในสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ได้ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ย้ำว่าในส่วนของการประชุมก็คือ วัน เสาร์ที่ แปด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาณห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมมณีจันทร์จันทบุรี สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในทุกวันพฤหัสก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจคือในส่วนของเงาะและในส่วนของลองกอง ประเด็นของลองกองนั้นก็มีคำถามที่น่าสนใจครับว่า กรณีของการกระตุ้นหรือการทำให้ลองกองออกดอกได้ดีออกดอกได้มากได้ได้สม่ำเสมอเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างหรือมีกระบวนการจัดการอย่างไร ดังนั้น เรามาฟังคำตอบกันในสาระในเช้าวันนี้ครับ ก่อนอื่นนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าลองกองเป็นพืชที่มีระบบการออกดอกการเจริญเติบโตเหมือนกับมังคุด นั่นหมายความว่าใบของเขาจะต้องได้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์มานานกว่า หก เดือน ซึ่งนั่นเป็นกระบวนการเจริญเติบโตโดยธรรมชาติ จากฤดูกาลในปีการผลิตที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นเขาก็มากระทบกับสภาวะอากาศมีความเปลี่ยนแปลงมีความเครียด เนื่องจากระบบรากของลองกองนั้นจะมีความลึกเกือบหนึ่งเมตรคือประมาณแปดสิบเซนเหมือนมังคุด แต่ว่าลองกองเองมีระบบรากผิวดินคล้ายๆกับในส่วนของทุเรียน และสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือลักษณะของใบ การแตกใบอ่อนในหนึ่งรอบปี ก็จะเป็นเหมือนกับมังคุดทุกประการคือ กรณีของการออกดอกแล้วก็จะแตกใบอ่อน หรือ ในส่วนของการแตกใบอ่อนไปแล้ว จะต้องใช้ระยะเวลานานกว่า สี่ เดือน ก็จะออกดอกได้ในอีกรุ่นหนึ่ง ดังนั้นในส่วนของเวลานี้นะครับ เราก็จะมีลองกองที่ออกดอกแล้ว กำลังจะออกดอก กำลังเป็นกลุ่มตาดอก ประเด็นคำถามคือเราจะจัดการอย่างไรที่จะให้ดอกนั้นออกมาสม่ำเสมอ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อธิบายอย่างนี้ครับว่าลองกองควรจะออกดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในบางแปลงก็ยังไม่ออกหรือออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีการพัฒนา ดังนั้นเราก็มาดูประเด็นกรณีนี้ครับว่า ท่านที่ออกดอกแล้วควรจะจัดการอย่างไร ท่านที่ยังไม่ออกดอกหรือกำลังระหว่างออกจะเพิ่มปริมาณดอกจะจัดการอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากปัจจัยตัวสำคัญตัวแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของน้ำ ประเด็นของน้ำนั้นจะต้อง จัดการเหมือนกับมังคุด หมายความว่า เมื่อลองกองได้ผ่านกระบวนการ เป็นใบแก่อายุใบได้สถานะอากาศเอื้อมหน่วย คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของโค้งสุดท้ายแล้วที่เราจะส่งเสริมการออกดอก เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยที่จะต้องให้มาก นะครับ แต่เว้นห่าง คำว่าให้มากเว้นห่างในครั้งที่หนึ่ง เป็นประเด็นเลยครับ ที่จะเหมือนกับมังคุดให้เท่าไหร่คำตอบตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลเองว่าต้องให้มากที่สุดหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้าสู่ขบวนการ บังคับน้ำต่อไป ในการให้น้ำนั้นก็คือเป็นเทคนิคให้ ลงมาเว้นห่างๆหรือเว้นนานๆ อาจจะเป็นห้าวันหรือเป็นเจ็ดวัน หรือเป็นสิบวันก็แล้วแต่ ก็ยังคงสามารถนำมาใช้ได้ในแนวทางหนึ่ง กับอีกแนวทางหนึ่งก็คือ ให้ในระยะที่เร็วขึ้นแต่ลดปริมาณน้ำลงเหลือประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำหรือเวลาที่เราเคยให้ น้ำจะเป็นตัวส่งให้ตาดอกเคลื่อน เหมือนกับมังคุดทุกประการ ทีนี้เมื่อเราให้น้ำแล้วปัจจัยตัวต่อมาก็คือปัจจัยที่จะไปทำลายการพักตัวของกลุ่มตา คือตาลองกองเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเป็นตาข้ามปีก็มีตาใหม่ก็มีเราเชื่อว่าพี่นักกรจะดูออก ตาเก่าตาข้ามปีจะเป็นสีน้ำตาลแก่ แต่ถ้าตาใหม่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือออกอมขาวอมเหลือง กรณีของการที่เป็นตาที่ไม่ขาวอมเหลือง ตรงนี้เราก็จะมีปัจจัยตัวหนึ่งไปทำลายการพักตัวของตานั่นก็คือสารในกลุ่มของไทโอยูเรีย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีจำหน่ายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราหาได้ก็ลองดูครับอัตราของการใช้ไทโอยูเรียเนี่ยเราพ่นครั้งเดียวหลังจากให้น้ำเราก็จะใช้ไทโอยูเรียในอัตราสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ใช้ในปริมาณน้อยแล้วก็พ่นเจาะไปที่กลุ่มตาโดยตรงนะครับไม่ได้พ่นทั้งทรงพุ่มนะครับต้องอธิบายตรงนี้ว่า เจาะไปที่กลุ่มตาตามท้องกิ่งในตำแหน่งนั้น เพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นพิษกับใบ แต่ว่าเขาไปทำลายการพักตัวถ้ากรณีของมะม่วง เราจะสังเกตครับว่าคำแนะนำของมะม่วงนั้นเขาจะใช้โพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก คู่กับไทโอยูเรียไปทำลายการพักตัวของยอดเพื่อให้ออกดอก ในส่วนของลองกองก็จะใช้ไทโอยูเรียที่อัตราสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นเฉพาะตำแหน่งไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับพ่นไปหนึ่งครั้งหลังจากให้น้ำอันนี้คือปัจจัยตัวที่ไปทำลายการพักตัวของตา เราจะดำเนินการกรณีที่ตาไม่มีการพัฒนาตาข้ามปีหรือตาที่ไม่พัฒนา ถัดมาเมื่อเราเริ่มพบเห็นกลุ่มตามีการพัฒนาเปลี่ยนนะครับเป็นสีเขียวอมขาวสีขาว อมเหลืองหรือเขียวสดใส อันนั้นหมายความว่าเป็นกลุ่มตาที่เริ่มมีการพัฒนา เราจะดูได้จากปลายเขาจะมีลักษณะเขียวอมขาวขาวอมเขียวก็แล้วแต่ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกลุ่มปัจจัยละ ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนาเนี่ย ก็เป็นการทำลายการพักตัวด้วยบำรุงด้วยให้ตาดอกออกดีด้วยปัจจัยเหล่านี้ได้แก่สารสกัดจากสาหร่าย สาหร่ายบวกกับกรดอะมิโนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีสาหร่ายต่างหากมี amino acid ต่างหากหรือจะเป็นสาหร่ายบวกอะมิโน อย่างเช่นตัว อันกาอันจีนินนะครับบวกกับกรดอะมิโนหรือจะเป็น พี เค Booster ซึ่งเป็นสาหร่ายบวกอะมิโนแล้วหรือจะเป็นในส่วนของเซเนกอน สองพัน หรือจะเป็นในส่วนของ สาหร่ายต่างๆบวก amino acid นี่คือประเด็นที่เราจะนำมาพ่นเพื่อบำรุงด้วยและเสริมการออกดอกด้วยของตาลองกอง ปัจจัยตัวต่อมาครับนอกจากสาหร่ายสารสกัดอะมิโนก็จะเป็นกลุ่มทำลายการเพิ่มเซลล์ทำลายการพักตัวกระตุ้นให้ดอกเคลื่อนตัวในทุกสภาวะก็คือพวกอะโทนิก หรือกลุ่มสาร biostimulant อย่างเช่นตัวทีโนหรือปัจจัยต่างๆกลุ่มปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไปกระตุ้นให้ พืช ทำงานหรือตาดอกทำงานในทุกสภาวะไม่ว่าร้อนไม่ว่าแล้งไม่ว่าหนาวไม่ว่าเครียดอันนี้เราเรียกว่ากลุ่ม biostimulant ก็ไปเพิ่มได้การบำรุงตรงนี้เนี่ย เป็นการพ่นเพื่อเพิ่มพลังงานและกระตุ้นตาแต่ตัวที่เราจะต้องใช้ประกบคู่กันก็คือโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก สิบสาม ศูนย์ สิบหก นั้น ประเด็นที่เราใช้เนี่ยจะเป็นในอัตราสูงคือหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรเขาไปทำหน้าที่เพิ่มความเครียดจากไปส่งเสริมการออกดอกจากโพแทสเซียมนะครับไปควบคุมตาที่เคลื่อนออกมา ไม่ให้เป็นตาใบให้เป็นตาดอกอันนี้ก็คือลักษณะของ ปัจจัย ในกรณีเดียวกันเนี่ยสมัยก่อนเรามีการใช้สารกำจัดแมลงอย่างเช่นคอไพริฟอส ปัจจุบันไม่มีเราก็ใช้พวกโอเมโทเอตโปรฟิโนฟอสนะครับหรือ กลุ่มต่างๆใกล้เคียงเพื่อเสริมเข้าไปทำหน้าที่ในการควบคุมแมลงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเขาจะไปเสริมการทำงานของโพแทสเซียมไนเตรตให้มีปฏิกิริยาในการสร้างความเครียดให้มากขึ้นเมื่อ พืชได้รับความเครียดก็จะมีคำสั่งให้ออกดอกดอกที่ออกมาก็จะได้รับปัจจัยจากพลังงานเหล่านี้จึงเป็นสูตรสำเร็จเช่นเดียวกับทุเรียนเพียงแต่อาจจะมีความแตกต่างกันในประเด็นตรงสารที่เรามาทำลายการพักตัว นี่คือการเพิ่มปริมาณกลุ่มตา เมื่อเราเพิ่มปริมาณกลุ่มตามาได้แล้วสิ่งหนึ่ง ที่เราก็ต้องเข้าใจว่าเราก็จะทำให้ตาดอกยืดยาว หรือยืดช่อนี่เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะ อ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว
ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้
หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสารอะมิโนเอซิดจากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
สามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับในกรณีของการยืดช่อให้ยาวนั้น ปัจจัยตัวหลักๆนะครับที่เราทราบกันดีอยู่แล้วก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ที่ทำให้ช่อดอกยาว สมัยก่อนเรารู้จักฮอร์โมนจิปในการยืดช่อในการกระตุ้นใบให้ ในการ ทำให้ขั้วใหญ่อะไรก็ประมาณนี้อันนั้นคือจิปครีม ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีใช้มีจำหน่ายในทุเรียนพันธุ์กระดุมหรือในพันธุ์พวงมณีอะไรประมาณนี้ กรณีของการใช้จิ๊บ ยืดช่อดอก ลองกองนั้น เราต้องเข้าใจครับว่า หลักการสำคัญที่หนึ่งคือเรื่องของน้ำ จะต้องส่งน้ำก่อนเมื่อน้ำเข้าไปในต้นเราก็ใช้ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอเรลลิกซึ่ง เราต้องเข้าใจต่อไปอีกว่าลองกองกับทุเรียนต่างกัน ทุเรียนท่านอาจจะใช้แค่ห้าสิบซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตรแต่ในส่วนของลองกอง อาจจะต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยหรือสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรทีนี้ถ้าเราใช้น้อยเราก็ลดลงมาเหลือแค่ยี่สิบลิตร ผมอยากจะย้ำนะครับว่าลองกองอาจจะเป็นพืชที่ค่อนข้างจะดื้อกว่าทุเรียนอย่างกรณีทุเรียนเนี่ยเราไปยืดช่อดอก บางสวนใช้ อย่างเช่นอ่ะกรณีของลองจิบหรือ ในส่วนของฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เนี่ยเราใช้ที่คำแนะนำบอกห้าสิบ พี่น้องเกษตรกรใช้ร้อยหนึ่งในส่วนของบางท่านในลองกองใช้สองร้อย นะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ก็คือประเด็นที่เราต้องเข้าใจว่าลองกองเขาจะดื้อกว่า การพ่น อัตราอาจจะต้องสูงกว่าอันนี้ทำให้ช่อลองกองยืดยาวออกมาประเด็นนั้นต้องเข้าใจต่อนะครับว่า ต้องให้น้ำก่อนให้น้ำเข้าไปอยู่ในต้นแล้วใช้ฮอร์โมน จี เอ ดึงในกรณีที่ดึงเนี่ยเราจะบำรุงไปในตัวเลยได้ไหมก็ได้ครับท่านจะใช้ปัจจัยที่ไม่ต้อง ต้องเข้าใจครับว่าปัจจัยที่พ่นไปที่ดอก ไม่ใช่กลุ่มไปปุ๋ยทางใบไม่ใช่อาหารเสริมนะครับ แต่มันจะเป็นกลุ่มพลังงานที่พืชไม่ต้องการสังเคราะห์แสงอย่างเช่นในกลุ่มของอะโทนิกในกลุ่มของตัวสารสกัดจากสาลายอันกาอัญจนิน เซเนกอน สองพัน ไซฟามิน บี เค จะเป็นในส่วนของทีโน่คือปัจจัยอะไรน้ำตาลทางด่วนกลูโคเมอร์กีโตบีฟรีเว กลูโคสองพันสิบ อันนั้นก็คือกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตให้เข้าใจประเด็นเดียวว่า กลุ่มพลังงาน พืชใช้ไปสัมผัสตรงไหนซึมซับตรงนั้น ไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะได้ประโยชน์เราก็ไปในเวลาเดียวกันหรือในครั้งเดียวกัน จากนั้นเมื่อเราพบนะครับว่าในส่วนของปริมาณตาดอก ความยาวหรือความสมบูรณ์เนี่ย ได้ในระดับที่พี่น้องเกษตรกรพอใจแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องมองหรือต้องเข้าใจต่อไปว่า ลองกองนั้น สังเกตนะครับเหมือนกับมังคุดตรงไหนล้างจากออกดอก เขาจะต้องแตกใบอ่อน เมื่อหลังจากแตกใบอ่อนเสร็จ หลังจากนั้นใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวันดอกบานดอกบานกลายเป็นว่าใบของลองกอง เป็นใบที่เป็นใบอ่อน เราก็จะมักจะพบกับว่าเหมือนกับกรณีของทุเรียนคือพอแตกใบอ่อนดอกไม่ค่อยจะติด นี่เป็นประเด็นเลยนะครับ ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เราต้องวางแผนในการบริหารจัดการต่อก็คือ เมื่อ ลองกองออกดอกแล้วแล้ว เราบำรุงดอก เราจำเป็นที่จะต้องจัดการคือลดปริมาณดอก คือการแต่งปริมาณดอกให้น้อยลง อันนั้นคือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองครับ เราจะต้องมีกระบวนการจัดการให้ใบลองกองแก่ให้เร็วที่สุดถ้าเขาแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นในกรณีการใช้ปัจจัยบำรุงใบเนี่ยจะไม่มีกลุ่มสาหร่ายจะไม่มีกลุ่มของปุ๋ยไนโตรเจนสูง เพราะอะไรเพราะยิ่งให้ ปริมาณใบอ่อนก็ยิ่งมาก ดังนั้น ในสูตรสำเร็จของการทำให้ใบลองกองแก่ก็อาจจะเป็นสูตรกดใบคุมใบอันนั้นก็คือส่วนที่หลายสวนทำกันแต่ในมุมมองผมเองนั้นส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ในลักษณะของการไปกดไปคุมเพียงแต่ ทำให้ใบนั้นแก่เร็วซึ่งปัจจัยเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มปุ๋ยเช่น สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ก็ใช้ได้ ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบ หรือจะเป็นในกรณี กลุ่มของการใช้ ปัจจัยกรณี ที่เรานิยมกัน ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ อันนี้ก็พอใช้ได้แต่ ประเด็นนั้นอย่าใช้ต่อเนื่องหรือใช้ในอัตราสูงนะครับเพราะมันจะทำให้ใบเก่า ตัวเดิมเนี่ยชราภาพหรือเสื่อมสภาพเร็ว หรือเราจะเลือก เจ็ด ยี่สิบสี่ สาม สี่ หก สามสิบสอง สาม ห้า ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ แล้ว สิบห้า สี่สิบ สิบห้า เราใช้ได้ทั้งนั้นครับ เป็นชุดสะสม แล้วเราก็เติมสารเมวิฟอร์ดคลอไรด์เข้าไปเติมแมกนีเซียมเข้าไปเพื่อให้ใบเขาแก่เร็ว อันนี้คือส่วนของใบ ที่จะทำให้แก่เร็วเพื่อที่จะ ไม่ให้เขาจำนวนมากขึ้นให้แก่เร็วจะได้ไม่เกิดการแข่งแย่งกันในระหว่างดอกซึ่งกำลังจะบาน อีกวิธีการหนึ่ง เป็นวิธีการเชิงเทคนิค นั่นก็คือการใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนหรือสารทุเรียนนั่นเองครับ เมื่อใบของลองกองแตกออกมา และ ใบกลางแล้วเราก็จะรีบให้สารเข้าไปในตำแหน่งใบอ่อนทันทีครับโดยใช้อัตรา ครึ่งหนึ่งชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามร้อยถึงห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรพืชลองกองเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราพ่นนั้นเนี่ยขอให้พ่นสัมผัสที่ใบให้ให้แค่พอเปียกอย่าให้ย้อยลงดินเท่านั้นเอง สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเป็นชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นทวายอย่างนี้ โฉบไปที่ใบเป็นลำดับที่หนึ่งหลังจากนั้นก็ใช้ปัจจัยชุดสะสมพ่นตามอีกสองครั้งเป็นลำดับที่สองใบเขาก็จะสามารถสังเคราะห์แสงปรุงปรุงอาหารได้ผลิตพลังงานได้ ลองกองดอกที่บานก็จะไม่ได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญที่ ชาวสวนหลายๆท่านก็นำมาปรับใช้ผมเองเคยมีงานวิจัยด้านนี้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผล ทีนี้มีคำถามครับ จากพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันว่า หมอทุเรียน ระหว่างโฉบสาร นะครับกับ พ่นปัจจัยกดใบหรือคุมใบ ตรงไหน ดีกว่ากัน พี่น้องเกษตรกรครับผมก็ต้องตอบตามประสบการณ์นะครับว่าเมื่อใบคลี่แล้วเรา ให้สาร จะมีคุณภาพใบที่ดีกว่าการกดด้วยปุ๋ยเชิงเดี่ยว แต่ว่าในกระบวนการขั้นตอนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะพ่นสารอย่างเดียวนะครับเมื่อพ่นสารไปแล้วเราก็จะต้องมีชุดสะสมเร่งใบแก่ตามอีกสองครั้ง ตรงนี้ให้ผลดีกว่าคุณภาพใบดีกว่าปลอดภัยกว่า ซึ่งเมื่อเราดำเนินการจัดการบริหารจัดการใบตรงนี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันเราก็จะเห็นว่าลักษณะของใบที่แตกออกมาก็จะเป็นใบเพสลาดซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสังเคราะห์แสงได้แล้ว ก็จะตัดประเด็นความเสียหายอันเกิดขึ้นในด้านของปริมาณดอกดอกที่เรามีการลดปริมาณดอกมีการแต่งดอกภายในนั้น ที่เราพ่นปัจจัยช่วย เราต้องเข้าใจนะครับว่า ดอกจะมีลักษณะ อมเหลืองขาวอมเหลืองสวยงามมีความยาว ปริมาณของการที่เขาจะติดผล ก็จะเป็นช่วงจังหวะ ที่มีความสมบูรณ์เต็มที่ ดังนั้น กรณีการเป็นกระซ้าก็จะไม่เกิดขึ้น ผมอธิบายอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าคำว่ากระซ้าก็คือดอกเล็กดอกน้อยดอกผอมดอกปริมาณมากเกิดขึ้นกระจาย มันก็จะเกิดการแข่งขันแย่งกันได้ซึ่งอาหารเหมือนกับทุเรียนครับ ผมเคยอธิบายไว้สำหรับทุเรียนถ้าดอกเล็กดอกผอมดอกมาก มันก็จะเกิดการแข่งขันกันมากอัตราการติดก็จะต่ำ หรือแม้แต่กรณีดอกน้อยแต่ดอกใหญ่ดอกอวบ อัตราการติดก็จะต่ำเหมือนกัน ลองกองก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีดอกที่มีปริมาณมากดอกผอมดอกเล็กดอกไม่สมบูรณ์เนี่ย ที่เป็นกระสาจะมีปริมาณอัตราการติดต่ำเมื่อต่ำแล้วการติดผลก็จะน้อยเพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการตรงนี้จึงเป็นเรื่องเทคนิคสำคัญที่เราก็ต้องนำมาให้เกิดเห็นภาพนะครับให้เข้าใจว่า ลองกองทุกวันนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ยังคงดำเนินการสามารถส่งออกได้ แล้วก็เป็น ไม้ผลที่มีลักษณะของ ไม้ผลที่เป็นมงคล สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ